โรงงานสกัดน้ำมันปาล์มขนาดเล็กได้เกิดขึ้นตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ที่นิคมอ่าวลึกจังหวัดกระบี่และที่ศูนย์การศึกษาพัฒนาพิกุลทองอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดนราธิวาสตามลำดับ เพื่อขยายผลการผลิตน้ำมันปาล์มสู่กลุ่มเกษตรกรที่มีความพร้อมในแต่ละพื้นที่ และในเวลาต่อมาทรงให้ทดลองนำน้ำมันปาล์มมาใช้เป็นเชื้อเพลิงสำหรับเครื่องยนต์ดีเซล ซึ่งปรากฏว่าน้ำมันปาล์มบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถใช้เป็นน้ำมันเชื้อเพลิงสำหรับเครื่องยนต์ดีเซลโดยไม่ต้องผสมกับน้ำมันเชื้อเพลิงอื่นๆ ซึ่งพระอัจฉริยภาพที่ประจักษ์นี้เองจึงเป็นแนวทางที่หน่วยงานและองค์กรต่างๆที่เกี่ยวข้องได้น้อมนำโครงการน้ำมันไบโอดีเซลสูตรสกัดจากน้ำมันปาล์มไปศึกษาค้นคว้าและวิจัยเพื่อขยายผลให้เป็นทางเลือกใหม่ในการใช้น้ำมันเชื้อเพลิงที่สามารถปลูกทดแทนพร้อมๆกับการพัฒนาพลังงานที่มีประสิทธิภาพต่อไป